ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งพลูป่าอีกจัก คลิปครับนี่ก็คือพลูใบเงินเนาะครับหรือว่าพลูใบด่างนั่นเองครับ ผมก็เคยลงให้พี่น้องเบิ่งไปคลิปก่อนครับสำหรับพลูใบด่างเนาะครับ แต่ว่าชนิดนั้นเพิ่นก็มีลักษณะที่เป็นสีเขียว มากกว่าครับแต่ว่าชนิดนี้ก็ออกไปทางสีบรอนซ์หรือว่าสีเงินครับเป็นสีเงินจำนวนหลายกว่าเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งลักษณะที่ตอนเพิ่นเป็นเถาขึ้นแล้วครับว่าเพิ่นมีการเปลี่ยนแปลง แบบใดครับมีการเปลี่ยนแปลงสีเป็นสีเขียวหรือว่าสิเป็นสีเดิมของเพิ่นครับ เพื่อเราสิได้ตัดสินใจซื้อได้ถูกเนาะครับเพื่อเรา มีความสนใจสั่งซื้อตามที่ต่างๆครับสิได้เห็นลักษณะของเพิ่นไว้เนาะครับ ว่า เวลาโตเต็มที่หรือว่า ในช่วงที่เพิ่นเป็นเถาครับเพิ่นสิมีความแตกต่าง จากตอนที่เพิ่นยังเล็กๆบ่ครับ ครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันครับนี่ก็คือช่วงที่เพิ่นเป็นเถาเนาะครับ ตอนที่เพิ่นเป็นเถาขึ้นมาครับเพิ่นก็ยังมีสีเดิม ที่เห็นได้ชัดครับก็คือยังเป็นสีบรอนซ์หรือว่าเป็นสีเงินเนาะครับสำหรับชนิดนี้ครับ ครับตอนที่เพิ่นเป็นเถาแล้วก็ถือว่ามีความสวยงามครับ ถ้าพี่น้องหลายท่านบางท่านก็คงสิได้เข้าไปรับชมคลิปที่ผมเคยลงไปปีกายครับ ผมเคยลงไปคลิปหนึ่งเนาะครับปีกายสำหรับพลูใบเงิน สำหรับตอนนั้นผมก็ได้นำเข้ามาปลูกครับ พอเวลาผ่านไปครับเพิ่นก็เป็นเถาขึ้นมาก็ ยังคงสีเดิมคือเก่าครับสำหรับ ต้นที่ผมเคยนำเข้ามาปลูกเนาะครับ ครับนี่ก็เป็นป่าเดียวกันครับสำหรับบริเวณนี้ก็ถือว่ามีจำนวนหลายครับสำหรับพลูใบเงินหรือว่าพลูใบด่างเนาะครับ ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งครับที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกันครับ ครับก็มีหลายสีสันครับ โดยส่วนมากชนิดนี้ก็บ่ค่อยเปลี่ยนแปลงสีเท่าใดครับ ถ้าเพิ่นมีใบเงินหรือว่าเป็นใบ สีบรอนซ์ตั้งแต่น้อยเนาะครับ ซึ่งแตกต่างกับพวกที่เป็นสีเขียวแล้วก็ใบด่าง เป็นสีบรอนซ์ครับ ที่ผมลงให้พี่น้องเบิ่งไปคลิปก่อนครับ ชนิดนั้นก็พอเวลา โตขึ้นมาเพิ่นก็มีการเปลี่ยนแปลงครับแต่ว่าชนิดนี้ก็ยังมี สีบรอนซ์หรือว่าเป็นสีเงินคงเดิมให้เราเห็นคือเก่าครับ แต่ว่าก็จัดอยู่ในสายพันธุ์เดียวกันคือเก่าครับก็คือเป็นพลูช้างเนาะครับ พลูช้างป่าครับแค่ใบเพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงครับ แต่ว่าผมก็ยังบ่ทันได้สรุปครับสำหรับเถาลักษณะแบบนี้เนาะครับเวลาที่เพิ่นโตเต็มที่ที่เป็นใบ หรือว่าเถาที่โตเต็มที่แล้วครับเพิ่นสิมีการเปลี่ยนแปลงหรือ ลักษณะแบบใดเนาะครับเพราะว่าก็ยังบ่เคยพบเจอครับ ในลักษณะใบที่ขนาดใหญ่ครับและยังเป็นสีบรอนซ์แบบนี้เนาะครับก็ยังบ่ทันได้เคยพบเจอจักเทื่อครับส่วนมากก็ เวลาที่โตเต็มที่ก็พบเจอเป็นสีเขียวซะมากกว่าครับ แต่ว่าถ้าอยู่ในช่วงระดับนี้ครับก็ยังพบเจอได้บ่อยครับสำหรับ ใบลักษณะเป็นสีบรอนซ์เงินเนาะครับ ครับนี่ก็คือส่วนที่ผมนำสินำเขาไปปลูก ครับก็มีเพียงแค่นี้เนาะครับสิลองนำไปปลูกไว้ครับ ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับแค่พาพี่น้องมาชมความงามเนาะครับมาเลือกถือซะว่าผมพาพี่น้องมาเลือกชมสินค้าครับก่อนเราสิตัดสินใจ หามาปลูกเนาะครับ หรือว่าสิสั่งซื้อในที่ต่างๆครับ เพื่อเราสิได้เห็นลักษณะของเพิ่น ไว้ก่อนครับ ในการตัดสินใจสั่งซื้อเนาะครับแต่ว่าส่วนตัวผมก็บ่ได้เปิดจำหน่ายครับแค่พาพี่น้องมารับชมความงามของเพิ่นซื่อๆครับ ครับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดติดตามครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ